ทุกคนคะวันนี้ค่ะจิ๊บจะพามาชมบ้านหรูนะคะที่ใช้ระยะเวลาสร้างถึง สี่ ปีกับพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร มูลค่า หกสิบห้า ล้านบาทนะคะที่เจ้าของนะคะไม่ได้ใส่ใจนะคะแค่รายละเอียดตารางเมตรเท่านั้นแต่เป็นตารางมิลกันเลยทีเดียวนะคะ
แม้แต่ประตูบ้านนะคะก็มูลค่ารวมถึง สอง ล้านกว่าบาทเลยนะคะ และหินอ่อนทุกแผ่นที่ติดในบ้านหลังนี้นะคะนำเข้าจากอิตาลีทั้งหมดค่ะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแพรวกับพี่จิ๊บจะพาไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวจากบริษัท เวลทินิตเอสเตทค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนมาอยู่บ้านที่แบบเรียกว่าบ้านได้ไหมหรือ
อืม คฤหาสน์ดีกว่า
เพราะพื้นที่ใช้สอยกว่าพันตารางเมตรบ้านพันตารางเมตรหน้าตาเป็นยังไงนะคะต้องพูดก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ ใช่ เป็นบ้านเดี่ยว
เป็นสามชั้นนะคะพื้นที่ใช้สอยกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ตารางเมตรบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางวานะคะพูดถึงเรื่องของ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางวา
location ก่อน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซอย ยี่สิบ มิถุนายนแยก สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเข้ามาง่ายๆเลยค่ะก็คือจากถนนเส้นรัชดานะคะ
ค่ะ
เข้าซอยรัชดา สิบแปด ก็คือซอยข้างๆตึกเมืองไทยภัทรนะคะ ตรงตามทางมาเลยนะคะ ก็จะเจอสี่แยกนะคะ แล้วก็เลี้ยวมาทางฝั่ง ยี่สิบ มิถุนาเลย ถนนเส้นนี้มันสามารถทะลุไปได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะไปออกทางฝั่งสุทธิสารลาดพร้าวนะคะ หรือจะออกทางเส้นหลักรัชดา หรือจะข้ามไปอีกนิดหนึ่งก็ไปออกเลียบด่วนได้เลย
คือพอพูด location แบบนี้ทุกคนจะจินตนาการว่าเอ้ยมันก็เป็นย่านที่เป็นคอนโดซะส่วนใหญ่
ค่ะ
บนที่ดินแปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินที่อยู่แบบสุดซอยเป็นทางตันซึ่งข้อดีก็คือว่ามันจะไม่มีคนแบบสัญจรมากนะก็จะได้เรื่องของความ
ค่ะ อืม ค่ะ
private นะคะความปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะพื้นที่หนึ่งร้อยกว่าตารางวาที่มาสร้างบ้านนะคะมูลค่าแถวนี้ก่อน
อืม ค่ะ
ที่ดินแถวนี้ประมาณตารางวาละ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วแต่ว่าเป็นแปลงในซอยลึกขนาดไหนรูปร่างหน้าตาที่ดินเป็นยังไงเพราะฉะนั้นร้อยกว่าตารางวานี่ก็มูลค่าประมาณ
อืม ค่ะ
สิบสามถึงสิบสี่ ล้านและนะคะยังไม่พอค่ะพื้นที่ใช้สอยกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ตารางเมตร
อืม
ที่สำคัญบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเจ้าของบ้านเขาอยากจะสร้างเพื่ออยู่เองก็เลยมีการออกแบบดีไซน์ที่ไม่ใช่ถูกคิดมาจากผู้พัฒนาอสังหาแต่ถูกคิดมาจากคนที่อยากจะอยู่อาศัยและต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
perfect ทุกตารางมิล
จริงค่ะ
ไม่อยากจะพูดตารางเมตรเพราะมันละเอียดมากๆจริงๆนะวันนี้จิ๊บจะมาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละพื้นที่ที่เขาออกแบบดีไซน์มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็และที่สำคัญค่ะบ้านหลังนี้ค่ะเราขายกันในราคาที่ หกสิบห้า ล้านบาท
อ๋อ ราคาดีมากค่ะ เพราะว่าแถวเนี้ยคือใกล้ตัว เอ็ม อาร์ ที ทั้งสองสถานีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณไม่เกิน
ห้านาทีค่ะ
ห้านาที เอ่อก็ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสาร หรือว่าขยับไปอีกนิดนึงก็คือ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางและแถวนี้ค่ะพี่จิ๊บ ทั้งโรงเรียนนะคะนานาชาติต่างๆ
อืม
โรงเรียน Regent เค ไอ เอส ห้างสรรพสินค้า The Street เซ็นทรัลพระรามเก้าอย่างนี้
เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เดินทางสะดวกนะคะ
อ๋อใช่
ก็คือสามเซ็นทรัลคือโอบล้อมทางนี้
ค่ะ
เพราะว่าจะมีเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ที่ทะลุออกไปได้นะคะหกสิบห้า
ได้
ล้านบาท มันก็ไม่ใช่ราคาที่คนแบบทั่วไปที่แบบจะซื้ออสังหา
ค่ะ
แต่เรามองถึงมูลค่าของที่ดินแปลงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือบ้านที่ได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วมัน
ใช่
หกหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตร คอนโดย่านนี้คือตารางเมตรละประมาณแสนกว่าเนาะ
ถูกกว่าคอนโดอีก ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือความคุ้มค่าแล้วไม่พอเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูฟังก์ชันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะนำเข้ามาทั้งหมด
อืม
หกสิบห้า ล้านบาทเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจิ๊บกับพี่แพรนะคะ จะพาไปชมบ้านหลังนี้กันค่ะ
ไปดูกันค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ ถูกออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ ด้วยดีไซน์ที่ออกมาโหจิ๊บชอบนะ โดยส่วนตัวที่เป็นบ้านทรงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือมันจะดูข้างนอกเนี่ยจะค่อนข้าง private ข้างนอกจะมองไม่เห็นข้างใน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพอเข้ามาอยู่ข้างในแล้วเนี่ยจะค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียว
ค่ะ
อย่างหน้าบ้านค่ะ เป็นประตู
บานเลื่อนไฟฟ้าใช่ค่ะขนาดใหญ่เลยนะคะ
ไฟฟ้า นะคะ แล้วก็ที่จอดรถจะได้ประมาณ สองถึงสาม คันนะคะ
ที่ชาร์จ อี วี Charger นะคะ เตรียมเอาไว้ให้นะคะ ใครใช้ตัวรถไฟฟ้าก็สามารถซื้อตัว charger มาติดตั้งได้เลยค่ะ
ว้าว เข้ามาในส่วนแรกนะคะ เราจอดรถเสร็จก็เข้าทางนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็น foyer นะคะ ที่เข้าบ้านมา จะมีการดีไซน์ที่แบบพิถีพิถันพื้นเองนะคะ จะใช้สีขาวตัดสีดำผนังค่ะ กลูหินอ่อนนำเข้าจากอิตาลีด้วยนะคะ
ปูหินอ่อน ค่ะค่ะ ประตูนะคะจะเป็นประตูไม้สักนะคะ สูง สิบสอง เมตรเลยนะคะ
ค่ะ สีไม้สักเนี่ยก็จะมาเชื่อมกับตัวชั้นวางรองเท้านะคะ
ใช
ซึ่งตรง่นี้ออกแบบเป็นซี่ๆก็มีความเป็น modern Japanese มาในส่วนแรกยังว้าวขนาดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า ตรงนี้เป็นเป็นเหมือนหัวใจของบ้านเนาะ ก็คือ living area ครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเห็นถึงความอลังการ
ใช่ค่ะ
โอ อา ของพื้นที่ตรงนี้มากเลยค่ะพี่แพรว
ค่ะ เพราะว่าขนาดพื้นถึงฝ้าสูงถึง สิบ เมตรเลยค่ะพี่จิ๊บ
Triple volume เลย เพราะอันนี้คือกินพื้นที่ไปถึงชั้นสามเลยเนาะ ถ้าเกิดชอบบ้านในลักษณะมีความโออาโปร่งแบบนี้นะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆ ที่สำคัญค่ะทุกคน ด้วยความที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ตั้งอยู่ทิศเหนือใต้ เปิดรับลมนะคะ แล้วก็ลมโกรกเนี่ยทั้งบ้านได้เลย อย่างรอบๆค่ะพี่แพรตรงนี้จะมีเหมือนเป็นบ่าที่แบบเลี้ยงปลา
ได
นะคะ
้
หรือว่าจะทำเป็นเสริมฮวงจุ้ยกันมีน้ำอยู่ข้างๆได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีน้ำอยู่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ อยากจะบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวพื้นกระเบื้องตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นหินอ่อนที่นำเข้าจากอิตาลีทั้งหมดนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
sizing เนี่ยเป็นแบบ custom หนึ่งร้อยยี่สิบคูณแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ
คือมันดู grand
อืม
มันดูพรีเมียม มันดู luxury แล้วก็รอยต่อนี่คือกริบมากนะคะ ยังมีนี่ค่ะทุกคน
ค่ะ
ผนังหินอ่อนเช่นเดียวกันนะคะซึ่งลายเนี่ยคัดสรรมานะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เป็นลายที่ต่อเนื่องกันนะคะ ก็นอกจากจะทำให้สวยงามแล้วยังเพิ่มความพรีเมียมให้กับห้องนี้ด้วย
ค่ะ
ถ้าเป็นหินอ่อนเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเป็นเกรดโรงแรมเลยเนาะมันก็จะตารางเมตรละประมาณ
ค่ะ
หมื่นห้าพัน บาท แต่การที่แบบไปกรุผนังแบบนี้มันเพิ่ม value ของความหรูหรานะคะแล้วตัดกับสีไม้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นไม้สัก
ใช
ซึ่งไม้สักเนี่ยก็จะเป็นไม้มงคลแล้วก็สีไม้เองเนี่ยจะมีความ
่
luxury ด้วย
แล้วก็ทางเข้าของบ้านนะคะทางหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
main door นะคะ เขาก็จะใช้เป็นประตูไม้สักทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งความสูง สิบสอง เมตร แล้วก็หน้าบานคือใหญ่มาก
แน่นอนว่าบ้านที่ โอ อาร์ ขนาดนี้แล้วก็พื้นที่ใช้สอยขนาดนี้ลองจินตนาการนะคะว่าถ้าเราใส่เฟอร์นิเจอร์นำเข้าไปนะคะ
อืม ใช
แบรนด์ห่ รูเข้าไปอย่างแบรนด์ชนินเอยนะคะ
ค่ะ
จะหรูหราขนาดไหน และจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมองขึ้นไปนะ
ค่ะ
อินมากนะคะกับตัว chandelier นะคะบ้านหลังนี้ใช้เป็น
Chandelier
chandelier ที่มีการสั่งทำพิเศษ ได้ข่าวว่าอันนี้คือสั่งทำพิเศษคือไซส์ใหญ่พิเศษมากนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวที่ใหญ่สุดน่าจะประมาณ
ใช่ค่ะ
สองเมตร
สองเมตรเลย
นะคะ แค่ value ของ chandelier ตรงนี้ก็ถือว่าแบบอลังการมากๆแล้วนะคะ เชื่อมมาจากจุด living เนาะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมี
ค่ะ
dining area ที่เป็น double volume เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวกระจกทั้งหมดเลยทุกคน คือมันจะโล่งโปร่งมากๆนะคะ มีทั้งช่องแสงแล้วก็ช่องลมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ค่ะเป็นครัวเปิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะของที่ไว้ทำครัวไทย เป็นพื้นที่ปิดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เก็บกลิ่นได้ดีกว่า
ค่ะคือตั้งแต่ตัวของเคาน์เตอร์เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือใช้หินอ่อนทั้งหมดที่ดูดควันนะคะ ก็จะเป็นของ Mex นะคะ เป็นแบบระบบ Pop Up เตาไฟฟ้านะคะ จะเป็นเตา Induction นะคะของ Smeg ค่ะ ส่วนเตาอบก็คือใช้ของ Smeg เหมือนกัน
คือพอเราเห็นของจริงอ่ะ
อืม
มันเห็นถึงความพรีเมียมจริงตั้งแต่ของที่ใช้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็โทนสีที่ใช้อ่ะ แล้วค่ะหินลายใหม่นะคะ
ใช
ที่มานะคะ
่
อันนี้ก็จะเป็น match กันระหว่างโทนที่เป็น top สีขาวนะคะ
ค่ะ
กับตัวหน้าบานไม้ที่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีไม้นะคะ ถือว่าดีไซน์สวยมากๆเลย
ค่ะ
และตัวด้านหลังเองนะคะ ก็จะมีปล่องลิฟต์ค่ะ เผื่อใครที่อยากจะใส่ลิฟต์นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถใส่ได้ แล้วปล่องลิฟต์เองนะคะ ดีไซน์ไว้สำหรับใส่ลิฟต์แก้วได้ด้วย เพราะว่าจะเป็นช่องแสง่
ใช
ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ลิฟต์ก็เป็นพื้นที่หรือทำเป็นห้องเก็บของ
และนี่นะคะก็คืออีกห้องหนึ่งนะคะที่เชื่อมต่อมาจากตัวของห้องรับแขก สามารถทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ ผู้สูงอายุอยู่ได้
คิดมาเผื่อแล้วเนาะแล้วก็เชื่อมาตั้งแต่ประตูตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่นะคะ
อืม
ก็เข้ามาจากทางนี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วประตูเข้าห้องเองก็ไม่มี step ประตูเข้าห้องน้ำเองก็ไม่มี step นะคะถือว่าอันนี้คือ
ค่ะ
friendly มากๆสำหรับคนที่อยู่เป็นแบบผู้สูงอายุ หรือใครอยากจะปรับห้องนี้เป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
และความน่าสนใจของห้องนี้ก็คือว่าทุกห้องเนี่ยจะมีการเลือกหินที่สีแตกต่างกัน
อืม ใช
ชนิด่แตกต่างกัน match กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานอย่างห้องนี้เป็นห้องผู้สูงอายุเนาะ สีของหินอ่อนก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นโทนแบบน้ำตาลทองนะเนี่ยคือ built-in มาให้สวยมากๆ มีความ mix and match กับผนังนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่จะเป็นสีแบบสีเทาเชื่อมต่อไปที่ห้องน้ำนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดีไซน์สำหรับมีวีลแชร์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งว้าวแล้วนะ แต่ว่าเราไปดูชั้นอื่นๆต่อกันดีกว่า
ค่ะ
เอาแค่ความว้าวของบันไดก่อน คือแค่บันไดยังละเมียดเลยนะคะ
ใช่
เมื่อกี้เราจะเห็นในการใช้ detail ของไม้สักค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวพื้นไม้ที่ตั้งแต่บันไดขึ้นไปเนี่ยใช้ไม้มะค่า ที่เอามาใช้เป็นบันไดเพราะมีความคงทนทั้งเรื่องของความชื้นปลวกนะคะ กันได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าบ้านสมัยใหม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะราคามันสูงมาก
ค่ะ
แต่บ้านหลังนี้ค่ะ เลือก material เป็นไม้มะค่านะคะ ตั้งแต่บันไดถึงพื้นห้องนอนด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
และที่นี่ออกแบบคือช่องแสงเยอะมากๆ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟในเวลากลางวันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้คือซีนปิดกระจกไว้นะคะ
ค่ะ อือหือ
ถ้าเราใส่ผ้าม่านเออใส่ chandelier ตรงนี้เออคือสวยมาก
ตัวของราวบันไดนะคะ เขาจะใช้เป็นกระจก tempered glass หนาถึง สิบสอง มิลเลย
นี่เขาซีลกันไว้นะคะ ก็เลยเป็นสีฟ้า
ใช่
ถ้าถอดออกมานะโหอลังการมากเลยค่ะพี่แพรว
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่ถึงชั้นสองนะ ตรงนี้ค่ะจะมีพื้นที่ที่เป็นชั้นลอยค่ะพี่แพรว
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมไปด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้อง
อืม
multi purpose room
ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้เป็นออฟฟิศเล็กๆนะคะ ก็กลายเป็นห้อง meeting ห้องประชุมได้เลยค่ะ
คือจริงๆความตั้งใจของเจ้าของบ้านเนี่ยจะทำห้องนี้เป็นห้องสปาค่ะ
อืม ใช
แล้วก็เขาคิดมาแล้วค่ะ
่
สมมติเราไปจ้าง therapist แล้วเราไม่ได้อยากให้แบบช่างเข้ามาจากหน้าบ้านเราใช่ไหมคะตรงนี้จะมีทางเชื่อมนะคะ
อืม ค่ะ เป็นบันได
จากหน้าบ้านที่เป็นบันไดเราก็สามารถขึ้นทางนี้ได้เลย
อืม
ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ค่ะมีห้องแม่บ้านให้ถึงสี่ห้องนะคะคือแบบ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห อยู่ดีมีสุขแน่นอน แล้วก็มีห้องน้ำแยกให้ด้วย
ค่ะ
เขาคิดไว้แล้วแหละว่า
ค่ะ
บ้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คนที่อยู่อาศัยก็ต้องการที่จะมีแม่บ้านประจำบ้านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้ค่ะพี่แพรว เมื่อกี้เราบอกว่า
ถือว่า
living คือว้าวแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นสองที่ทั้งหมดเนี้ย
ค่ะ อืม
คือ master bedroom นะคะ
Bedroom
แล้วก็รวมไปถึง walk in closet แล้วก็ master bathroom ด้วยนะคะการดีไซน์ตกแต่งของที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบสวยมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เจ้าของอ่ะชอบเดินทางไปพักผ่อนตามโรงแรม ห้า ดาวต่างๆเขาก็ได้แรงบันดาลใจนะคะในการทำเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นสั่งทำแบบพิเศษขึ้นมาค่ะ
ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็น walk-in closet เป็นสีขาวสีไม้ที่มีความ
ค่ะ
luxury นะคะ
ใช
อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้
่
ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่แบบวาง accessory โชว์ได้เลยนะคะ
นะคะ
อันนี้ก็แบ่งสองฝั่งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงได้เลยนะคะรวมถึงตู้นะคะต่างๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้บอกเลยว่าเขาเตรียมสำหรับคุณผู้ชายก็จะเป็นแขวนเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
ส่วนคุณผู้หญิงค่ะ ก็จะเป็นที่วางกระเป๋า อันนี้คือคิดมาแล้วตรงนี้คืออะไรคะพี่แพรว
ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ เคาน์เตอร์บาร์ค่ะอยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจจาก Bamboo Bar ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะคือดิฉันเคยไปว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับแจ๊สบาร์ที่มีบาร์แบบนี้เลย
ค่ะอืม ค่ะ
แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจคือเอามาไว้ในห้องของตัวเองไปเลยนะคะ ก็สามารถใส่แบบเครื่องดื่มใส่ตู้เย็นนะคะ
ค่ะ
ในนี้ได้เลย
ค่ะ
ทุกคนเห็นกระจกไหมคะ กระจกดีไซน์เดี๋ยวจะมีสองฝั่ง
ค่ะ
หนึ่งฝั่งเป็นกระจกแต่งหน้า
แต่งหน้า ใช
นะคะมีไฟที่สามารถปรับ
่
warm white นะคะ หรือว่า daylight ได้นะคะ
ได้
แต่งหน้าจะได้ไม่โป๊แล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่แพรวแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
Dior ค่ะ
คือไปช็อป Dior มาแล้วเห็นการดีไซน์ของกระจกแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็เลยมาใช้เป็นกระจกแต่งตัวภายในบ้านของตัวเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนเราไปดูห้องน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ นี่คือว้าวมากค่ะ
โห และนี่คือแบบห้องน้ำที่ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเวลาไปดูโครงการแล้วกัน
ใช่
ทุกคนจะเห็นว่าพื้นนะคะห้องเนี้ยจะเชื่อมมาจากห้องแต่งตัวนะคะ walk in closet เข้ามาเนี่ยก็ยังจะเป็นไม้มะค่า
ค่ะ เจ้าของเขาคิดมาแล้วนะคะว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นโซนแห้ง
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ไม้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโซนเปียกก็ใช้เป็นกระเบื้องแผ่นหยาบ
ค่ะ จุดหนึ่งที่ความใส่ใจคือห้องน้ำทุกห้องของที่เนี่ยค่ะมีการแยกโถสุขภัณฑ์กับ
อืม ค่ะ
โถปัสสาวะชายไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
จะได้ไม่มีปัญหาของสามีภรรยาที่สำคัญค่ะทุกคนเห็นไหมคะปกติที่เซนเฮอร์คือแยกซ้ายและขวา
เจน อาจจะอยู่ในในเคาน์เตอร์เดียวกัน
เคาน์เตอร์เดียวกัน แต่ที่นี่คือย้ายไปคนละฝั่งกันไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ละเอียดไปกว่านั้น มันจะมีช่องว่าง เอ๊ะทำไมว่างไว้ทำอะไรนะคะเขาบอกว่าเอาไว้ใส่ตะกร้าจะเป็นแบบผ้าขนหนูเช็ดมือ
อ๋อ
วางไปได้เลยหรือชุดชั้นในนะคะวางไปได้เลยนะคะ
วางไว้เลย อ่า ค่ะ
ไม่พอค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นความสูงระดับขวดเจอเก้นขวดปั๊ม
ใช
พอมันไม่มี่ที่เก็บมันคือจะวางระเกะระกะบนเคาน์เตอร์ของเรา
ในส่วนของโซนเปียกนะคะพี่จิ๊บคือว้าวมากเป็นบันได step เดินขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่อ่างอาบน้ำสี่คิวนะคะของแบรนด์คริสติน่าแล้วก็มี rain shower จากด้านบนลงมาด้วยนะคะ
อยากจะอาบน้ำตรงนี้ก็คือทุกคนอุ๊ยมันเป็นกระจกก็ต้องบอกว่าด้านหน้าเองมี
อ่า
facade ที่เป็นคล้ายๆไม้ระแนงนะคะ
อืมค่ะ
ได้เรื่องของความ privacy ด้วยก็สามารถที่จะเปิดกระจกนะคะระบายอากาศได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ซึ่งด้านบนก็จะมี rain shower จากด้านบน และก็มี rain shower ที่เหมือนกับ massage นวดด้านข้างด้วยใช่ค่ะ
ตรงตรงข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็ระบบที่เนี่ยจะใช้ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็น
ก็สามารถที่ผสมอุณหภูมิตามที่เราชอบได้วัสดุที่ใช้นะคะก็คือเป็นพรีเมียมนะคะ ตั้งแต่หินนะคะ
อืม
รวมถึงสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเลือกมาเป็นเกรดพรีเมียมอย่างตรงนี้ก็ใช้เป็นของ
ค่ะ ใช่
Kohler
ก๊อกน้ำก็เป็นของโกเฮนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์นำเข้าเช่นเดียวกันนะคะโถสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นแบบ washlet ของตัวโตโตค่ะ ก็คือใช้ตัวท็อปหมดเลย
โอ้โห เชื่อมมาจาก walk-in closet ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ
ค่ะ
living area ในห้อง master bedroom
ซึ่งในห้องนี้ค่ะ เขาก็ built-in ตัวไม้มาให้แล้วทั้งห้องนะคะ
ค่ะ
ตัดกับหินอ่อน
สีขาวนะคะ
white marble ใช่ค่ะ
เราดีไซน์ให้เป็นลักษณะของคนที่แบบเฮ้ยชอบอยู่บ้านมีพื้นที่เยอะๆ
อืม
แต่ต้องการการแบ่งสัดส่วนการใช้งาน
ค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย
ค่ะ
บางคนอยากดูทีวี บางคนอยากพักผ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยากที่จะไปใช้
ใช่
living ด้านล่างนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถจะแบบทำกิจกรรมได้หรือว่าจะแบ่ง
อืม
area เป็นห้องทำงานด้วยก็ได้นะคะ เพราะพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะทุกคน
ค่ะ
และพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็เชื่อมไปที่ระเบียงนะคะ ซึ่งอันนี้โหดูกระจกสิเป็นแบบ
ค่ะ
full height นะคะ ก็เป็นกระจกบานใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวของราวกันตกตรงระเบียงก็จะเป็นกระจกเทมเปอร์กลาสทั้งแผ่นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เพิ่มความหรูหราด้วย แล้วก็เหมือนแบบเวลาเรามองวิวมันก็จะ flow ไปทั้งหมด หรือแม้กระทั่งการเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรต่างๆนะคะเจ้าของบ้านก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆ
ค่ะ อืม
ก็คือปิดกั้นไม้ระแนงไว้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าง ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่ปล่องลิฟต์แล้วก็ built-in ห้องนี้คือจัดเต็มมาก คือแค่ใส่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเข้าไปก็สวยมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ
ห้องนอนนะคะ และในส่วนของห้องนอนนะคะก็
ค่ะ
built-in หัวเตียงมาให้เรียบร้อยค่ะ พี่จิ๊บก็ใส่เป็นลายผ้านะคะสวยงาม
สีขาวไม่บ่อยที่จะเห็นการใช้ material ที่เป็นทั้งไม้ทั้งทอง ทั้งผ้า ทั้งหินอ่อนมาอยู่ในห้องเดียวกันชอบนะ
ค่ะ
คือความรู้สึกเรารู้สึกเป็นการ mix and match ที่ออกมา
อืม
คือมันไม่ได้แค่สวยอะแต่มันรู้ว่ามันมี taste ถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้อยู่แล้วยิ่งไม่ต้องทำอะไรเลย
มันลงตัว
วางเตียงนะคะ
อืม
ก็จบเลยห้องนี้นะคะ สวยมากๆแล้วเมื่อกี้มีระเบียงจากห้อง
ค่ะ
living จากใน master แล้ว
living แล้วใช่
นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีระเบียงออกไปด้านนอกซึ่งเป็นระเบียงขนาดใหญ่นะคะ
อีกจุดหนึ่ง ค่ะ
สามารถที่จะเอาโต๊ะนะคะ หรือว่าเก้าอี้ไหวแกว่งได้อะไรอย่างนี้นะคะ
เอาเก้าอี้ อืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่แบบโหทั้งชั้นเนี่ยเป็น master bedroom อย่างแท้ true เลยค่ะ มาในส่วนของชั้นสามนะคะ จะแบ่งการใช้งานออกเป็น สอง ฝั่งนะคะ ก็มีทั้งห้องนอน ห้องอเนกประสงค์นะคะ คือบ้านหลังนี้ค่ะ ด้วยความที่เจ้าของเนี่ยมองว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่จะมาอยู่รวมกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นห้องอเนกประสงค์ก็เหมือนกับการจัดพื้นที่นะคะ ที่สามารถออกแบบพื้นที่ใช้สอยได้ตามไลฟ์สไตล์ของคนในครอบครัวค่ะพี่แพรว อย่างห้องนี้ใช้หินสีออกเทาดำ ถ้าเกิดใครนึกถึงแบรนด์เครื่องออกกำลังกายก็จะได้แบบ Technogym มาวางในห้องนะคะ สามสี่ เครื่องออกกำลังกายไปได้ energy ไป แล้วก็ด้วยการดีไซน์ที่เป็นช่องกระจกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบเปิดนะคะ รับลมได้ระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็มีที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับใส่หน้าจอทีวีเผื่อเราอยากจะเป็นแบบ YouTube ออกกำลังกายตามเบเบ้ก็ถือว่าออกแบบการใช้งานได้เหมาะสมมากๆ หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถัดมาจากห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่ชั้นสาม
ค่ะก็จะเป็นแบบว่าห้องที่อยู่ด้านบนสุดนะซึ่งที่นี่ดีไซน์สวยมากๆ
อืม
ตรงที่ว่าเป็นหินอ่อนสีขาวให้ความรู้สึกสงบ
ค่ะ
มีความเล่นกิมมิคกับไฟนะคะใส่รอบๆดวงไฟ
ค่ะ
decorate คล้ายๆกับอยู่ในโบสถ์ ก็คือมันก็จะให้ความหรูหราเนาะแล้วก็ดูแบบสวยงามมากๆเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ด้านบนตรงห้องเนี้ยค่ะ floor to ceiling เนี่ยจะสูงกว่าห้องอื่นๆในชั้นสามจะทำตัวช่องแสงนะคะ ไปด้านบนด้วยถือว่าออกแบบมาเป็นห้องพักที่มีขนาดใหญ่หรือใครอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เป็นห้องนอนบนชั้นสามนะคะที่สำคัญพื้นที่ตรงนี้ค่ะพี่แพรว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คือยังไม่ใช่ห้องนอน
เป็นเหมือนโซนห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ
ค่ะ
เผื่ออยากจะดูทีวีนะคะ สามารถใช้ห้องนี้ก่อนได้ แล้วก็โซนของห้องนอนก็คือห้องนอนอย่างแท้จริง พักผ่อนอย่างแท้จริง เพราะว่ามีประตูกั้นแยก
อ่า
แล้วก็
อย่างประตูจะมาเปิดธรรมดาไม่ได้
ใช่ ก็ต้องเป็นประตูไม้สักบานใหญ่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือโซนของห้องนอนนั่นเอง
ก็ห้องนี้เองค่ะ ก็จะมีจุดที่แบบสามารถเปิดนะคะ มันไม่ใช่แค่ช่องแบบช่องแสงธรรมดา แต่เป็นเหมือนระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ
อืม ใช่
ก็ถือว่าสะดวกมากๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปด้านล่างเนาะ
ค่ะ
ด้านบนก็สามารถรับลมจากด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมมาตรงนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ที่สามารถ built in walk in closet ได้เลยนะคะ ที่สำคัญห้องนี้ค่ะ มีห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่มากๆนะคะ
ค่ะ
เตรียมพื้นที่สำหรับใส่อ่างอาบน้ำด้วย
และนี่ก็คือห้องนอนสุดท้ายของตัวบ้านเลยค่ะพี่จิ๊บก็จะทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งก็ได้
ค่ะพี่แพรว
กระจกและหน้าต่างจะมีรอบตัวห้องเลยนะคะ ซึ่งที่เนี่ยค่ะจะให้กระจก full height นะคะ สูงถึงสามเมตรสี่สิบ
ค่ะ
เท่ากับตัว floor to ceiling ของห้องเลยค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นแบบ floor to ceiling ที่สูงมากๆนะคะ
ใช่
ห้องนี้ก็มีการ drop ฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีทองเชื่อมไปจากจุดนี้ค่ะมันก็จะเป็นห้องที่เหมือนดีไซน์เป็นห้องทำงานหรือจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
walk in closet จะเป็นห้องแต่งตัวจะเป็น
ได้หมด
ห้องที่สะสมคอลเลกชันอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ตัวกระเบื้องเองก็จะเลือกใช้เป็นสีแบบสีครีมทองนะคะให้ตัดกับฝ้าเพดานที่มีการ
ได้ค่ะ ค่ะ
drop ฝ้าลงมาด้วยความที่พอมันเป็นบ้านที่ตั้งใจจะสร้างเองอะวัสดุทุกอย่างที่ใช้มันจะมีความพรีเมียม
ค่ะ อืม ใช
มาก่ๆที่เราเปิดให้ดูอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะให้เห็นว่าเป็นกระจกบานใหญ่มาก
ใช่
สามารถเปิดแล้วมันแบบโหดูว้าวมากๆตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้ลงนะคะยังไม่มีผ้าม่านก็ดูอลังการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตกแต่งใส่ interior ใส่ดีไซน์เข้าไปนะคะห้องนี้จะเป็นห้องหนึ่งที่จิ๊บชอบมากๆเลย
เข้าไป อืม
ยังไม่หมดแค่ชั้นสามนะทุกคนตอนนี้คือถ้าเกิดเราเดินเชื่อมขึ้นมาเป็น glass house นะคะตรงนี้ก็คือรับแสงเต็มๆเลยนะคะหรือว่าจะแบบดีไซน์พื้นที่ด้านบนนะคะก็สามารถที่จะทำเป็นสวนลอยฟ้าใจกลางรัชดาได้เลยนะคะเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้ค่ะออกแบบให้คุ้มค่ากับการใช้งานทุกตารางเมตรเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะก็พร้อมขายเลยจริงๆเจ้าของบ้านเสียดายบ้านหลังนี้มากเนาะเพราะว่าเขาก็อยากที่จะอยู่เองจากการที่เลือกคัดสรรวัสดุ
อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
material ต่างๆนี่คือบอกเลยว่ามันพรีเมียมทุกอย่างเลยจริงๆนะคะถ้ามีกำลังทรัพย์ถึง
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวเลือกแรกๆทั้งเรื่องของทำเลวัสดุแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือโอ้โหจัดเต็มมากๆนะคะ
รู้สึกว้าวตั้งแต่วันที่เข้ามาชมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะเพราะว่าความเอาใจใส่ของเจ้าของบ้านนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าทุกชิ้นนะคะเขาแทบจะเลือกเองหมดทุกชิ้นเลยนะคะว่าจะใส่ชิ้นไหนกับวัสดุตรงไหนกับที่ตรงไหนบ้างนะคะถ้าเราไปซื้อบ้านในตัวของโครงการหรือตามหมู่บ้านต่างๆอะค่ะเราอาจจะไม่ได้
ครั้งแรก ค่ะ ค่ะ ความใส่ใจขนาดนี้
ความใส่ใจขนาดนี้นะคะ
หรือการจัดวัสดุขนาดนี้เพราะมูลค่าต่างๆที่มาเรียกว่าเป็นตัวท็อปในทุกๆอย่างเลย
อืม ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้มูลค่าแค่ หกสิบห้า ล้านบาทเท่านั้น แต่ว่าอยู่ใจกลางของรัชดาก็คือถือว่าเป็นตัวเมืองมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยนะคะ
ก็ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าของจริงสวยกว่าในคลิปเยอะมากๆอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาจริงๆก็นัดหมายมาชมได้เลยนะคะก็ทีมจิ๊บจะพาเข้ามาชมนะคะแล้วก็อธิบายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหานะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของอสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยนะคะคราวหน้าจิ๊บและทีมงานจะพาไปชมโครงการที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ